นะครับกล่าวสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับนะพบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่บริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ ก็ วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับนะสภาพอากาศนะครับดีเนาะที่ไม่ร้อนนะครับกับวันหยุดวันพักผ่อนแบบนี้นะครับเผื่อใคร ใช้ชีวิตข้างนอกนะครับนะเดินทางไปท่องไปเที่ยวนะครับนะอาจจะขัดใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ซักผ้าตากเนาะแดดไม่ค่อยมีนะครับ นะเรื่องดีเรื่องเดียวนะสำหรับแดดนะครับ นะวันนี้เรามาดูตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็น Toyota นะครับ Toyota Yaris ATIV เข้าใหม่นะครับเพิ่งมาใหม่กันล่าสุดเลยนะฮะสภาพแบบ เพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์เมื่อวานนะครับนะอันนี้ก็ยังมอมแมมมอมแมมอยู่นะครับแค่ฉีดน้ำบางๆนะยังไม่ได้ล้างแบบจริงจังนะฮะ นะครับสภาพรวมๆก็สวยนะครับเป็นรถปีใหม่นะ2021 เลยทีเดียวนะครับเป็นรถปีใหม่ๆนะครับ นะอันนี้เพิ่งปี 23 เองรถแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ นะกับสภาพสวยๆนะคันนี้นะฮะ นี่นะครับรวมๆนะภายนอกนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 1.2 Sport นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นกลางของ โฉมนี้นั่นเองนะครับนะบอกเลยว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยก็ล้นๆนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับกับรถค่าย Toyota นะครับบอกเลยนะว่าสวยนะครับสวยนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ นะเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า 1.2 Sport ได้อะไรกันบ้างนะครับ ตัวรถนะครับ นะคุณจะได้ไฟหน้านะครับมีไฟ daylight ตรงนี้นะพาดยาวนะครับสีขาวๆอันนี้นะตามนิ้วผมนะครับ นะสวยนะเวลาขับขี่นะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ นะสำหรับไฟกันด้านบนนะนี่นะครับเป็นหลอดแบบนี้นะครับ นะสำหรับตัวไฟหลักแล้วนะฮะ ไฟเลี้ยวนะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแต่ว่ามีเขี้ยวนะ ดีไซน์แบบนี้นะครับดูสวยงามดูดีมีมิตินะครับสำหรับ Toyota Yaris ATIV คันนี้นะครับ นี่นะกระจังหน้าสวยๆนะครับกระจังหน้าสวยๆสีดำเงานะครับ นะมาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะครับในส่วนของล้อจะเป็นล้อทูโทนแบบนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกงจักร นะครับสีดำตัดกับสีเงาๆแบบนี้นะครับสีเงินเงาๆ นะครับ ใส่ยางอะไรอยู่นะฮะเป็นยางดันลอปนะครับนะขอบ เป็นแม็กขอบ15นะครับกับยางขนาด185 60นะครับนี่นะ185 60นะครับ นะ ยางก็ติดมาจากป้ายแดงนะครับนี่นะปี 21 นะครับสภาพยังโอเคอยู่นะใช้งานนะครับ นะกระจกข้างเป็นสีดำนะครับมีกันสาดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยนะครับมือจับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ นะสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ มีชายด้านข้างนะครับข้างประตูนะเป็นสีดำแบบนี้นะครับนะสวยงามดูดีมีมิตินะครับสำหรับชายด้านข้าง นะแล้วก็ด้านท้ายนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับหรือว่าตูดเป็ดนะตรงนี้นะครับฝาท้ายเป็นสีดำเงานะครับ นะไฟท้ายดีไซน์สวยนะครับสำหรับ Yaris ATIV นะครับพาดตั้งแต่ด้านข้างนะไปถึงด้านท้ายแบบนี้นะครับ นะก็ ขับรถ ขับขี่ปลอดภัยนะครับนะเบรกเห็นกันชัดเจนนะครับทางด้านข้างและด้านท้ายนะครับ นะนี่นะฮะสวยๆนะครับด้านล่างก็มี ตัดด้วยเส้นสายสีดำแบบนี้นะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฟทับทิมแบบนี้นี่เองนะครับ นะแล้วก็โลโก้ชัดๆแบบนี้นะครับ Yaris ATIV นะ ATIV เป็นสีส้มๆใสๆแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ นะฮะมีกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะ เป็นกล้องมาจาก ป้ายแดงนะครับติดรถมานะก็คมชัดแน่นอนเราไปดูภายในกันนะครับ สำหรับในส่วนของภายในเนี่ยก็จะคุมโทนเป็นสีดำนะครับ นะเป็นเบาะหนังนะครับสวยๆสภาพดีแบบนี้นะครับเย็บด้วยด้ายสีเทานะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่นั่งนะ ตรงช่วงก้นเรานะฮะแล้วก็ หลังเรานะครับจะรับด้วยเป็นผ้าแบบนี้นะครับกันลื่นนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับสำหรับตัวผ้านะก็ นั่งสบายๆนะครับ นะส่วนด้านข้างประตูนะก็จะคุมโทนสีดำแบบนี้นะครับตรงนี้บุด้วยหนังนะครับเย็บด้วยด้าย นะครับ สีเป็นโนแบ็กนะครับสำหรับในส่วนของแผงควบคุมประตูนะครับนะแล้วก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะกระจกข้างนะครับหรือว่ากระจกบานประตูนั่นเองนะครับ ช่องแอร์ใหญ่ๆนะเย็นทั่วถึงนะครับใช้งานกันง่ายๆนะฮะ มีปุ่ม การเลื่อนถลายตรงนี้นะครับนี่นะ ฮะรายละเอียดคร่าวๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยทาง Toyota ให้มาเยอะมากนะครับในส่วนของ Airbag นะนี่นะฮะ นะครับอันนี้ที่เบาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแบบนี้นะ นี่นะฮะพวงมาลัยหนังนะครับ มีปุ่มปรับต่างๆนะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวามือนะฮะ นะสวยงามจับกระชับมือนะครับ นะนี่นะฮะแอร์แบ็กอีกหนึ่งจุดนะครับที่บริเวณเสานะครับ นะที่พวงมาลัยนะฮะแอร์แบ็กนะครับ นะนี่นะฮะคอนโซลด้านซ้ายด้านหน้านะครับนะบอกเลยว่าทาง Toyota เขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับให้ Airbag มา ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวรถนะดูกุญแจกันก่อนนะครับ กุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบไขนะครับ นะ สตาร์ทดูกันนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะ พื้นหลังสีดำนะครับตัวอักษรสีขาวแบบนี้นะครับนะมองกันง่ายๆเห็นกันชัดเจนนะครับกับแสงไฟ LED สว่างๆแบบนี้ นะครับ คันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 78,000 นะครับจะบอกเลยว่าสภาพรวมเนี่ยสวยกริบเลยนะครับ นะสวยกริบเลยนะครับ นี่นะครับมาดูในส่วนของจอกลางกันบ้างนะครับก็เป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับเป็นจอทัชสกรีน จากทาง Toyota นะครับนะรองรับการเชื่อมต่อนะครับตามนี้เลยนะมีบลูทูธนะครับ USB iPod นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะสะดวกใช้งานกันสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ จอทัชสกรีนนะครับ นี่นะฮะช่องปรับอากาศนะครับ ชุดพัดลมแอร์นะตั้งแบบออโต้ได้ นะครับจอแสดงผลสวยงามชัดเจนนะครับเป็นไฟสีแบบนี้นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับช่องวางแก้วน้ำนะลึกมากนะครับนะ ลึกมากตรงนี้เก็บของได้พอสมควรเลยนะฮะส่วนในเกียร์เนี่ย ลักษณะของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ นะมีช่องเสียบต่อตรงนี้นะอีกหนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้ที่พักแขนนะขนาดย่อมๆนะครับ ก็เก็บของได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ สวยๆนะครับเอกสารคู่มือก็มีให้นะครบๆนะครับ เดี๋ยวขอเบาแอร์ก่อนละกันนะฮะเสียงดัง ด้านบนนะครับที่บังแดดมีกระจกเป็นลักษณะบานเลื่อนให้นะครับทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ไฟเพดานด้านหน้านะครับแบ่งเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้นะครับมีไฟเพดานตรงกลางนะอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับฝาท้ายแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ากันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับเรามาดูกันนะฮะ นะภายในก็คุมโทนแบบนี้เลยนะครับสีดำๆแบบนี้ นะครับ นะอันนี้คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับอาจจะเลอะนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วบอกเลยว่าสวยกริบนะครับ ไม่ได้น้อยหน้าป้ายแดงแต่อย่างใดนะฮะ นี่นะครับสภาพสวยๆนะเบาะสวยสมบูรณ์นะครับ แบบนี้เลย ดูฝาท้ายกันสักหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของฝาท้าย นะเก็บสัมภาระนะครับ สำหรับรถซีดานนะฮะ4ประตูนะครับในส่วนของด้านท้าย ก็จะกว้างนะเก็บของได้เยอะนะครับ นี่นะฮะ มีถาดรองมาให้นะครับกันน้ำหกนะ นี่ครับก็สวยๆสภาพดีกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ นี่นะชุด ปะยางนะครับอยู่ครบเรียบร้อยนะไม่เคยมีการใช้งานนะครับนี่พลาสติกไม่เคย แกะออกมานะฮะเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆนะครับนะด้านท้ายสวยๆเดิมๆนะ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Yaris ATIV นะครับรุ่น 1.2 Sport นะครับปี 2021 นะครับ นะลักษณะเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับฝาครอบเครื่องสีดำนะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะประหยัดน้ำมันกันนะครับสุดๆเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ 1,200 นะฮะ นี่นะครับสวยๆนะจะขับใช้งานในเมืองก็ดีนะครับหรือจะขับออกต่างจังหวัดก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ นะนี่นะฮะ สวยๆเดิมๆทุกจุดนะครับไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับสำหรับในส่วนของห้องเครื่องและฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบร้อยนะครับแผ่นกันความร้อนสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดหลุดลุ่ยใดๆ นะครับสวยๆกันแบบนี้เลยนะรถปีใหม่ๆนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับของ Toyota นะออกไปยังเข้าศูนย์กันได้นะครับ นะเอามาแจ้งราคากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Toyota Yaris ATIV นะครับรถปี 2021 นะครับกับรุ่น 1.2 Sport นะครับ ราคานะขายกันอยู่ที่นะฮะ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ นะตกใจอันนี้ดีกว่านะฮะสำหรับร้านเรานะครับ มีโปรโมชั่นนะสำหรับออกรถนะครับนะในเดือนนี้และเดือนหน้านะครับนะ เป็นโปรโมชั่นนะครับออกรถ3 บาทนะครับรับไปเลยนะส่วนลดนะครับ 30,000 บาทนะครับเท่ากับว่าคันนี้ขายกันอยู่แค่เพียง 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับที่ 72 งวดนะครับหรือ 7,000 กว่าบาทนะครับที่ 84 งวดนะครับแล้วแต่คุณลูกค้านะตรงนี้นะครับนะใครที่สนใจก็ลองมาดูมาชมมันก่อนได้นะครับเงินเดือน 15,000 16,000 ออกคนเดียวได้นะครับสำหรับพนักงานประจำนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ หรือว่ารายได้ไม่ถึงนะสามารถกู้ร่วมกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ อาชีพรับเหมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอแค่คนทำอาชีพนั้นจริงๆนะฮะมีเอกสารอ้างอิงตรวจสอบได้นะครับ ก็สามารถออกรถได้นะครับ หรือว่าคุณลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับยังไงแล้วทักมาคุยสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันนะครับมองหาช่องทางเผื่อว่าจะซื้อรถคันใหม่กันได้นะครับก็ต้องปรึกษาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับนะดูว่าไปได้หรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเจ้า ยาริสเอทีฟคันนี้ไว้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้นะหวังว่าจะมีเจ้าของคนใหม่ ในเร็วๆนี้นะครับ นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดเป็นรถอะไรก็ คอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I got partners down bad.